ผอรพสตบ้านคลองยี่สิบสาม
อ๋อครับครับโอเค โอเคอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้ผมอยู่ที่คลอง ยี่สิบสาม นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์พักคอย
ลองยี่
เอ่อตำบล
ตำบลศีรษะกระบือ ศีรษะกระบือ
ตำบลที่สักกระบือครับ
ศรีษะกระบือนะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็นำถุงยังชีพนะครับถุงยังชีพ
ครับผม
ที่ได้มาจากธารน้ำใจสู้ภัยโควิดนะครับซึ่งร่วมมือกับ สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีกลุ่มอุมมตีสหกรณ์ ศรัทธาชนนะครับก็จะมีองค์กรร่วมมืออีกหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนผดุงอิสลามด้วยนะครับที่อยู่ในในพื้นที่ของยี่สิบสองนะครับโดยทีมงานนะครับก็มาส่งมอบกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงองค์กรเครือข่ายอื่นด้วยนะครับ วันนี้เราเรานำมาเนี่ยเพื่อที่จะให้กับผู้ต้องกัก ไม่ใช่ผู้ต้องกักผู้กักตัว นะครับที่เป็นโรงพยาบาลสนามตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นศูนย์พักคอยเนี่ยจำนวนสามสิบเก้าคน
สี่สิบห้าค่ะวันนี้
สี่สิบห้าครับ
ที่ที่กำลังจะออกมาประมาณกี่ท่านครับ
วันนี้ออกสี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า
สี่ สี่สิบห้าท่านนะ
ค่ะ
สี่ สี่สิบห้าท่านนะครับซึ่งเราก็เตรียมถุงยังชีพนี้แหละเพื่อเพื่อเป็นการให้เป็นขวัญกำลังใจเพราะเขาต้องต้องกลับไปกักตัวที่บ้านต่อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับท่านนายกอบตใช่ไหมครับ
ครับผม
นายกอบตเชิญครับต้องเข้ามาใกล้ๆโอเคครับท่านนายก เอ่ออบตองค์การบริหารศีรษะกระบือนะครับชื่อชื่ออะไรครับท่าน
คือประจักษ์อังลีราชครับ
ครับ ครับผมศูนย์พักคอยแห่งนี้เนี่ยช่วยแนะนำหน่อยว่าเราเราเปิดมาเนี่ยเพื่อมีวัตถุประสงค์เฉพาะ คนในคลองหรือบางตำบลหรือเปล่าหรือว่าครอบคลุมไปถึงทั้งตำบลครับ
ที่เปิดมาทั้งตำบลครับ ทั้งตำบลที่ตะกระเบือที่ต้อนรับอยู่ในนี้นะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็มันมีบางหนังสือก็ไม่มีที่นะ ที่ตั้งเขาเลยมาอยู่กับเราด้วยตำบลหนึ่ง
ครับ
เท่ากับเป็นสองตำบลที่นี่
อืมครับเป็นความร่วมมือของของอำเภอ
อ่าครับผม
คือคือเป็นอำเภอมามามาช่วยกันจัดการตรงนี้นะครับศูนย์พักคอยก็เลยทำให้เป็นการรองรับผู้ป่วยสีเขียว
อ่าอ่าครับผม ครับผม
กลุ่มสีเขียว
แล้ว แล้วก็เป็นผู้ป่วยสีเหลืองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของสาธารณสุขที่ที่จะนำต่อในเรื่องของการรักษานะครับ
ครับ อ่า อ่า
เอ่อพูดถึงการช่วยเหลือจากภาคประชาสังคมอย่างนี้เนี่ยมาบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
บ่อยนะครับ
น้ำเนิ้มทั้งนั้นเลยเนี่ยมา คนธารน้ำใจเยอะมาก
ครับ ธารน้ำใจเขาก็ทราบมาเนี่ยก็ข่าวสารเหล่านี้พี่น้องก็จะ พามาเยี่ยมมาอะไรมาให้กำลังใจคนด่านหน้าอย่างพวกเราก็ถือว่าเป็นด่านหน้านะครับที่
ครับผม
ที่รัฐเองเนี่ยให้ให้ความสนใจอย่างสูงมากเพราะพวกเราต้องแข็งแรงก่อน คุณหมอจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับครับ
ถ้าประเมินแล้วในในจังหวัดนครนายกเองเนี่ยถ้าเราดู เอ่อในเรื่องของตัวเลขถ้าเรามาสนใจเรื่องตัวเลขเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเรื่องโควิด
แนวโน้มสถานการณ์ใช่ไหมครับคือณณตอนนี้นะครับแนวโน้มจะจะเริ่มลดลงนะครับเอ่อไม่ไม่เฉพาะภาพรวมนะครับคือตำบลศรีสักกระบือเองแล้วก็ตำบลบางลูกเสือเองที่เรารับผิดชอบในในศูนย์พักคอยตรงนี้คือแนวโน้มจะลดลงนะครับแนวโน้มเอ่อลดลงเยอะเลยครับทั้งผู้ป่วยเอ่อทั้งผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับลดลงแล้วก็คนที่หายป่วยจะเพิ่มขึ้น
ครับครับ อืม ครับ
นะครับก็เราจะประเมินกันถึงประมาณสิ้นเดือนนี้
ครับ
นะครับสิ้นเดือนนี้ก็ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นตอนนี้คือมันจะลดลงทีละนิดทีละนิดนะครับแต่สิ้นเดือนเนี่ยน่าจะชัดเจนขึ้นเราจะประเมินถึงถึงช่วงนั้นครับ
ครับ เรื่อยๆครับ การให้ความร่วมมือต่อมาตรการของของการขอความร่วมมือที่ที่เป็นกติกาของของภาครัฐเองหรือ
ของสาธารณสุขใช่ไหมครับ
หรือสาธารณสุขเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือยังไง
อ่าครับ คือ หนึ่งในเรื่องของการหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปตรวจเนี่ยประชาชนให้ความสนใจนะครับเพราะว่าเราทำระยะเวลามาหลายเดือนแล้วทุกคนเห็นเห็นมาตรการของระบบสาธารณสุขเองอะไรเงี้ยก็ให้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของการส่งส่งคนไปตรวจหรือผู้ป่วยแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยก็คือจะต้องไปไปเอ็กซเรย์ปอดนะครับไปเข้าระบบ
ครับ ครับ ครับ
pre-admit ของโรงพยาบาลนี้ก็ให้ความร่วมมือทุกทุกคนนะครับในเรื่องของการเข้าโรงพยาบาลสนามนะครับของของการกักตัวเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่นิดนึงในพื้นที่นะครับก็คือเอ่อบางทีอาจจะมีดื้อบ้างอะไรเงี้ยครับก็คอยตบๆเข้ามาข้างในนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเรารักษาในในก้อนเนี้ยในในก้อนล่าสุดเนี่ยครับของเดือนสิงหาเนี่ยอยู่ประมาณสักสองสองอาทิตย์กว่าๆ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ ครับ
เอ่อทำให้โรคเนี่ยเอ่อเริ่มสงบแล้วในพื้นที่ของศรีสักกระบือครับแล้วก็บางลูกเสือเนี่ยจะจะไปพร้อมๆกันก็คือจะค่อนข้างสงบแล้ว
ครับ
ซึ่งเราใช้ระยะระยะเวลาแค่สองอาทิตย์กว่านี่ถือว่าไวมากนะครับ
ครับ ครับ
คือสามารถจัดการเคสได้หมดครับ
ครับ
ครับ
เอ่อท่านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับสำเริงหลิมสกุล
ครับผม ครับผม
นะครับก็ถือว่าหนักหน่อยเพราะลูกบ้าน
ครับเป็นด่านหน้า
<laughs> ลูกบ้านเนี่ยเวลาเขาเป็นเป็นอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ผู้ใหญ่บ้านอยากจะบอกกับชาวบ้านหรือขั้นตอนที่เราเห็นเห็นอยู่บางทีชาวบ้านเขาไม่กล้ากลัวโรงพยาบาลสนามไม่รับเขาศูนย์พักคอยไม่รับเขาเขาเขาจะอยู่อย่างอย่างลำบากที่บ้านบ้านเขาไม่พร้อมผู้ใหญ่บ้านมีอะไรจะจะพูดคุยครับ
อ๋อ คือคือทางผมก็เป็นเป็นเป็นด่านหน้าคอยดูแลคัดกรองส่งให้กับทางพี่สาธารณสุขเขา
ครับ
คือบ้านไหนไม่เข้าใจเราก็จะไปอธิบายให้คำให้ให้ให้คำแนะนำเขาว่าการอยู่ที่บ้านเรานะเป็นการดูแลขั้นตอนแรก
เป็น Home Isolation
ครับผม
ครับ
คือเป็นการดูแลขั้นขั้นตอนครั้งแรกคือว่าครั้งแรกเลยว่าเราให้การกินร้อนช้อนกลางล้างมือปฏิบัติตัวอยู่ในขั้นตอนนี้ก่อนครับเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้ไปติดเชื้อภายนอกมาแล้วก็ให้อยู่บ้านไว้ถ้าบ้านไหนขาดตกบกพร่องเรื่องอาหารการกินผมก็มาขอทางท่านนายกเอาถุงยังชีพไปแจกให้กับทุกครอบครัว
กักตัว อืม ครับ คือเราดูแลชาวบ้านเหมือนกันคือไม่ไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะติดปั๊บเนี่ยจะต้องมาที่นี่เท่านั้นเนี่ยคือคือขั้นตอนมันจะมีอยู่
ครับ ครับ ไม่ให้ชาวบ้านกังวลเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องครับ คือเบื้องต้นเราเป็นเป็นด่านหน้าคัดกรองส่งให้กับพี่สาธารณสุขสาธารณสุขก็จะส่งไปที่อำเภอเป็นขั้นตอนขั้นตอนแบบนี้ครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับผู้ป่วยรุนแรงในพื้นที่ตรงเนี้ย มีมีเคสไหมครับ ยกตัวอย่าง
อ่าถึงขั้นเสียชีวิตนะมีมีทั้งหมดตอนนี้เจ็ดรายตำบลศรีษะกระบือนะครับเจ็ดรายแต่ว่าด้วยความที่
ครับ ครับ เสียชีวิตเนื่องจากลงปอดแบบรุนแรงเลยใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ไม่ไม่เชิงสักทีเดียวนะครับคือส่วนหนึ่งก็คือมาจากโรคอ้วนของเขาเองอยู่แล้ว
ครับ โอ้ครับ
สองก็คือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วซึ่งซึ่งจะค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะครับตอนนี้บวกกับที่ติดเชื้อโควิดด้วย
อืม ครับ
นะครับก็ทำให้เสียชีวิตเจ็ดเจ็ดราย
รุมเร้ากัน เขาฉีดวัคซีนแล้ว
เอ่อยังครับยัง
ยัง
ยังยังยัง
ครับสัดส่วนของคนที่ฉีดวัคซีนนะครับ
วัคซีน
ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยคือภูมิต้านทานในการที่จะขยายตัวของโควิดนี่ยังไงบ้างครับ หมายถึงว่าถ้าเราประเมินเฉพาะพื้นที่ของเรา
คือตอนนี้เราเราฉีดเฉพาะในกลุ่มของหกสิบปีขึ้นไปนะครับกับเจ็ดกลุ่มโรค
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เราเราฉีดไปได้ประมาณสักเจ็ดสิบแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือที่เหลือส่วนหนึ่งก็คือไม่ประสงค์จะฉีดอันนี้สองก็คือวัคซีนอ่ะมีไม่เพียงพอนะครับซึ่งภูมิต้านทานตรงนี้มันมันมันบ่งบอกอะไรไม่ได้ยังยังไม่ได้เลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้แต่ว่ามันจะทยอยขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันต้องทำกับมาตรการอย่างอย่างของท่านผู้ใหญ่ใช่นะครับว่าเอ่อยังต้องใส่แมสล้างมืออะไรพวกนี้อยู่นะครับอันนี้เป็นวัคซีนที่ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
ครับ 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 อืม ครับ
ดีที่สุด
นะครับแล้วแล้วในชุมชนของเราเนี่ยคือทั้ง
ครับ
ก็จะ
ท่านนายกเองก็
เรื่องสมุนไพรเรื่องอะไรพวกนี้เขาเราแนะนำไหมครับพวก
นะ พอฟ้าทลายโจรครับฟ้าทลายโจร
มีมีมีครับมี
ครับพวกรมรมอาบแดดวิตามิน
อ๋อมีมีครับมี
มีมีครับ
ดีรม
มีครับในพื้นที่เขาทำอยู่ครับ
สมุนไพรอะไรพวกนี้
แล้วแต่ครอบครัวใคร
อ่ามีมี
คือภูมิปัญญาชาวบ้านเขาจะมี
ครอบครัวมันจะทำกันเอง
ใช่ใช่
อะไรของเขา
อ่าอ่า
มี
อยู่แล้ว
ครับครับ
ครับมีมี
ใช่
แต่ละครอบครัวเขาจะดูแล
มีครับ
ใช่
ของเขาเอง
อ่าอ่าครับ
ใช่ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามีอะไรนะไอ้น้ำส้มสายชูอะไรสูตรมาเลว่ามาเลเขาระบาดสูงมากเลยเหมือนอินโดนีเซียเนี่ยเขาเอาน้ำส้มสายชูแปะๆอย่างเงี้ยครับเขาก็สูบสูบให้เข้า
อ่า อ่าอ่า ครับ
แล้วก็ให้รู้สึกไอออกมาเลยครับเหมือนเป็นการเชื้อฆ่าเชื้อมัน
ครับ ครับ คือถ้าถ้าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเนี่ยเราเราสนับสนุนหมดเลยนะครับเอ่อเรื่องสมุนไพรไทยนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
ซึ่งเราโชคดีมากที่เราอยู่ในเมืองไทยที่ที่เรามีทรัพยากรของเราอยู่
ครับ ครับ ใช่ใช่แต่ละคนมันเหมือนกับว่าเป็นยุคของของยุคสมุนไพรอะนะกลับมาสู่ความเป็นคลาสสิก
ใช่ใช่ ใช่
ย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุค
ชาวบ้านก็จะมีภูมิปัญญาดีกว่าคนในเมืองนะ
ใช่ครับ
ย้อนยุค
ในเรื่องของการรักษา
ครับแต่แต่
เอาเอาภูมิปัญญาไทยๆมาย้อนยุคสมุนไพร
สุขภาพ ใช่ใช่ใช่
ครับแต่ตัวพ่อที่สุดน่าจะเป็นฟ้าทลายโจรกับกระชายขาว
ดูแลตัวเอง
ใช่ครับ
อ่าเป็นตัวนำที่เหลือก็จะเป็นเอ่อคอยมามาช่วยเสริมให้ครับ
อืมครับ ครับ ท่านท่านนายกมีอะไรจะฝากคนที่เขาเอาอะไรมาให้เราแบบนี้หลายๆคนนะครับ
นะ
ฝากฝากได้นะครับ
นี่นะ ผมจะนั่นไว้ผมก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เอาของมาให้ผู้ป่วย กักตัวอยู่ทุกคนถ้าใครยังว่างอีกก็ผมก็
ยินดี
ขอรับอีกนะครับ
ยังยังมีธารน้ำใจก็ยังขอรับอยู่ต่อครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมอบอย่างเป็นทางการเลยนะครับโอเค
ครับผมครับผมโอเคโอเคครับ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 ด้วย
ฝากต่อเลย นะครับก็ ก็ถือว่าเป็นศูนย์พักคอยองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะ
กระบือ
กระบือนะครับในนามของทีมงานในนามของสภาเครือข่าย
ครับผม
ครับ
ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรี แล้วก็องค์กรเครือข่ายนะครับ ท่านจุฬามีความห่วงใยนะครับแล้วก็ส่งความ เขาเรียกว่าใส่ใจทีนี้ทีมงานทั่วประเทศกำลังทำงานอยู่นะครับเราก็พยายามจะดูว่าตรงไหนที่เขา มีศูนย์พักคอยพยายามที่จะเข้าไป
ครับจะดูแล
ร่วมกันให้อ่ะเราเป็นส่วนส่วนน้อยหรอกจริงๆแล้ว
ครับ
รัฐเขาให้เยอะคนนั้นคนนี้เขาก็มาช่วยกันนะครับตามศักยภาพนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำใจจาก
ครับ ธารน้ำใจธารน้ำใจ
คนไทยด้วยกันทุกศาสนาที่เขามอบให้กับเราด้วยนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ